หวัดดีชาวโลกแม่วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ ไม่ได้เจอกันนาน นี่ครับ เห็ดทอด จากร้านผัดไทยเส้นเห็ด นี่น้ำจิ้มซีฟู้ด นี่ อื้อหือ นี่กูกินเห็ดเนี่ย อันนี้ก็แดกปลาหมึก
ให้ป้าชิมนะ
มา เดี๋ยวนี้พาไปชม ตามมา เมื่อ กล้วยหนึบธัญพืช อร่อยโคตร จริง อย่าอย่าอย่าเพิ่งเชื่อนะลองมากิน แล้วจะรู้ว่าจริงไหม
ที่ร้าน
นี่ ยำ
ยำส้มโอ
ส้มโอ ครับ ยำหัวปี
ไทยล่มปี
นี่พายล่มปีนี้
ยำผักรวม
ยำผักรวม รวมทุกผัก
เทวดา
เท่าที่จะมีได้
ค่ะ
นี่ ร้านยำจ้านี่ มีผักสวนครัวด้วยนะครับกล้วยโคตรใหญ่เลยเนี่ย ดูเนี่ย นี่ครับมีแผ่นไม้มีโต๊ะ มีจักรนะครับ ซื้อไปได้แต่เย็บไม่ได้นะครับ มาตามมา ดอกแม่ง แม่งกรอบจริงวะ อือหือ นี่ครับ ผัดไทยเส้นเห็ด หมูเด้งนะ หมูเด้งว่าเด้งเด้งนะ เจอเส้นเห็ด เด้งไม่แพ้กัน แต่เด้งไม่เท่าหมูเด้งอ่ะแต่ได้ความนุ่ม หนึ่งเดียวในโลกครับ นี่ครับ นี่พี่ครับสองคนหลวมตัวมาซื้อแล้ว แต่จะกลับมาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ อย่าเชื่อในสิ่งที่พูดนะครับตราบใดที่คุณยังไม่มาลอง นะครับ นี่ครับร้านถัดมา ก๋วยจั๊บ ก๋วยเตี๋ยวหน่อ
ร้านเจ้าหมู
นี่ครับเห็ดทอด กรอบๆกับเก็บเห็ดน้ำพริกเผาเห็ดนี่ครับ ก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวหน่อหนึ่งเดียวในโลกเหมือนกันครับ ใช้หน่อไม้ป่านะครับน้ำเหมือนต้มยำนะครับ
ไปดูเปิดดูใช่ไหม
มีที่เดียวในโลกเหมือนกันครับ
อ๋อหลายสดหลายสดหลายสด
นี่ เออเป็นไง เหมือนน้ำต้มยำเลยไหมแต่เป็นหน่อไม้สดนะครับกินกับเส้นหมี่ ครับ นี่ครับ ส้มตำหมูย่างไก่ย่างสาวน้อยหน้าตั้ง นะครับ เห็นเด็กๆอย่างนี้นะครับแม่ครัวโน่นแม่มือตำโน่น แต่ตำโคตรอร่อยเลย นี่มีคนมาจองตัวไปนิวยอร์กแล้วนะครับ นี่ครับร้านกาแฟ นี่ อยู่ด้านในสุดนะครับบรรยากาศ ร่มรื่นนะครับนี่ มีกาแฟ มีแบบอันนี้ก็เรียกว่าแบบดิฟ นี่เป็นไงซื้อไปแล้วเหมือนกันนะที่บ้านเนี่ยแต่ไม่เคยต้มเลยต้มไม่เป็น ยังทำไม่เป็นยังไม่ลองนี่ครับมีเมนูหลายเมนูนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับตลาดซาวไฮ่ ผ่านมา แวะเลยครับเข้ามาด้านหลังรับรองบรรยากาศโคตรดีจะบอกให้นี่ครับ นี่ร่มรื่นนะครับ ดูนะครับ ผ่านมาแวะมาครับตลาดซาวไฮ่บ้านไร่ครับจังหวัดอุทัยธานี
ร้านนวด
ตอกเส้นนะครับ ตอกเส้นนวดผ่อนคลายอยู่ด้านหลังกอไผ่นะครับ เป็นไงครับ ร่มรื่นสงบนะครับ แล้วเจอกันครับรับรอง ไม่แพ้หมูเด้งเจอกันชาวโลก